ครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องอะตอมวัวซิ่งนะครับ อ่ามื้อนี้นะครับเป็นอ่าคลิปแรกนะครับ ที่ทางอะตอมวัวซิ่งนะครับจะได้มาถ่ายงัวในตลาดนัดนะครับมื้อนี้นะครับเป็นตลาด อ่า ส้มป่อยน้อยนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ งัวตัวนี้นะครับเป็นงัวผมเพิ่งซื้อเมื่อกี้นะครับ ซื้อ ในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ พอดีพี่น้องนะครับเพิ่นถามมาว่างัวนะครับไอ้ราคานะครับมันถูกหรือมันแพงส่ำใดนะครับแต่ผมขอทายข่าวๆเนาะนะครับแต่กี้นะครับ ช่วงที่ว่างัวแพงนะครับตัวซ้ำนี่ก็ได้ซื้อกันอยู่สามสี่สามห้านะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับได้ซื้อซื้อเพิ่นเมื่อกี้นะครับในราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับถามสอบถามได้นะครับในราคานะครับ เดี๋ยว ผมสิพาไปเบิ้งนะครับงัวนะครับในตลาดนะครับคร่าวๆนะครับอีกจัก สี่หาตัวนะครับก่อนกลับบ้านนะครับวันนี้ก็ใกล้ตลาดใกล้จะไหวแล้วนะครับ เป็น อี พี แรกนะครับอาจจะติดขัดแน่นะครับ เดี๋ยวจังใดนะครับเดี๋ยว จังอันนี้อีกเทีนึงนะครับ
ซื้อไปยังเคยได้น้ำกันอยู่
แม่สาวจังหวัดพอ
พ่อใหญ่เสียวสามสิบสอง
สามหมื่นสองพันบาทครับแม่สาวงามครับสีแดงนะครับ
เนี่ยสาว
แม่นี่ดิ
แค่นี้เจ็ดพัน สองเจ็ด
สามสิบสองสองหมื่นเจ็ดนะครับ ตัวสองเจ็ดจะใหญ่กว่านะครับ
โอ้ยใหญ่กว่าก็ดีเด่น
สองเจ็ดจะใหญ่กว่าแต่ว่าตัวนั้นตัวสามหมื่นสามหมื่นสองจะงามกว่านะครับ
เออ
พ่อไอ้ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องคนนี้นะครับ
ให้เยอะลูก
คันคัน
จะจะกินหอยพอเท่าไรเลี้ยงมา
คันมักคันมักนะครับก็ติดต่อมาหาสพนะครับศูนย์ศูนย์แปดยังพอ
เออ หือ
เบอร์โทรเบอร์ใดพอ
ว่าโซ่พอมีบ้านเลขที่สิบหมู่สิบเจ็ด
ฮะ
บ้านเลขที่สิบหมู่สิบเจ็ดพ่อใหญ่
เบอร์โทรเบอร์โทรว่ามี
บ่มีพ่อใหญ่บ่ใส่เบอร์โทร
อ๋อ คันเพิ่นบ่มีเบอร์โทรนะครับคันคันแม่นมานะครับก็อยู่กลางตลาดนี้นะครับเนี่ยยี่ห้อเพิ่นขายนะครับ
ว่ากัน หมอนี่ท่านมาสืบเสือเคยได้ ท่านซื้อไว้นะพ่อใหญ่บ่มีขาดทุนเสือหมดครับ
ไอ้นี่จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับแดงดีนะครับสามหมื่นสองพันบาทนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ ครับอ่ามีงัวไอ้ งัวใหญ่นะครับงัวงามนะครับ สองตัวนะครับของของเฒ่าแม่นะครับไอ้อยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะครับ งัวตัวนี้นะครับ งามนะครับเดี๋ยวผมอยากให้พี่น้องเบิ้งนะครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นเบิ้งนะครับว่าเพิ่นสิขายจักบาทนะครับ แต่ว่างามนะครับหน้าตาดีนะครับแต่ผมก็มักนะครับนะครับคิดมักอยู่นะครับงามนะครับ แม่ตัวนี้จักบาทครับ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้
หาหมื่น
ห้าหมื่นบาทนะครับห้าหมื่นถ้วนนะครับ ตัวนี้ผสมไปแล้วครับ ได้ลูกจักตัวครับ
ว่าสาวพร้อมมือผสม
เออว่าสาวความผสมนะครับมีใบมีหลอดนะครับ
เสียงคู่
เขียวคูนะครับมันว่าเขียวคูเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับไอ แดงดีนะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีครับตัวนี้ดี ตัวนี้หาหมื่นสองพันนะครับตัวนี้ ม่านไป อ๋อเพิ่งแยกลูกนะครับครับมักเอาไปทับเอานะครับ เงาหางดีครับสูงสูงระดับเกือบร้อยห้าสิบสุโตนะครับ งัวสองตัวนี้นะครับ ตัวนี้หาหมื่นสองนะครับตัวนั้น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 หาหมื่นนะครับ อ่านะครับ คันมักนะครับโทรมา ต่อรองนะเพิ่นได้ราคานี้ราคาต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ละที่นั่นมันหาเดือนแล้วนั่น
อีโบตัวหนึ่งอีโบอีกตัวหนึ่ง
ตัวตัวนั้นตัวนั้นนั้นใต้แล้วนะครับ
เออหาเดือน
คันคัน คันพี่น้องนะครับสนใจนะครับไอ้โทรมานะครับเบอร์เบอร์ได้ไหม
ฮะศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
เจ็ดศูนย์หกเก้า
เจ็ดศูนย์หกเก้า
แปดสองศูนย์
แปดสองศูนย์ครับแม่แม่ยังครับ
แม่แม่วัน
แม่วันนะครับ
แม่บ้านบุ้งเสนา
เอา ครับมื่อนี้นะครับได้มาฟอฝูงงัวแดงนะครับงามนะครับอยู่ท้ายตลาดไอ้นัดสมป้อยนะครับ มื่อนี้นะครับ แม่แม่นี่นะครับเป็นเป็นแม่แยกลูกนะครับลูกจักโตแล้วครับ
ได้ลูกตัวหนึ่ง
ลูกหนึ่งโตนะครับ งามนะครับสูงประมาณร้อยสามหานะครับสามหาบวกนะครับ หน้าตาดีนะครับหน้าตาดีนะครับ ว่าลักษณะแบบนี้นะครับจะให้ลูกดีนะครับให้ลูกดีนะครับผสมไปครับ
ตัวทองว่างทองว่าง
ท้องว่างนะครับผู้ใดมักนะครับเพิ่งแยกลูกนะครับเนี่ยนมไข่นะครับ
ตัวใต้แยกลูกตัวนี้ลูกไกลอยู่
การเลือกซื้องัวแยกลูกนะครับน้ำตลาดนะครับกับถ้านมไข่ๆยังสี่นะครับก็ก็คือเพิ่งแยกนะครับ ถ้าผู้ใดมักนะครับก็เอาไปทับเอานะครับมักพอใดก็ก็ทับพอนั่นนะครับตัวนี้จักบาทครับ
สามหมื่นเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ แม่ถัดมานะครับเป็นแม่แยกลูกคือกันนะครับ ตัวนี้ลูกจักโตครับ
สอง
ลูกประมาณสองโตเนาะนะครับ หน้าตาดีนะครับ งัวตัวนี้เป็นงัวดูกหมูนะครับ
หนาตึ๊บเลยตัวนี้
เลี้ยงถ้าเลี้ยงให้ให้จ้อยนะครับจะยากก็เลี้ยงให้อ้วนนะครับงัวลักษณะแนวนี้นะครับ
ตัวนี้น่าเสีย
หน้าตาดีนะครับเชื่องนะครับ พร้อมผสมคือกัน
ตัวนี้ผสมแล้วต้มตัวในเดือนนึง
โอ้ตัวนี้ผสมแล้วโค้มโตนะครับ
เออเอาไปรุ่นเอาเกียร์ยากระติดเที่ยว
ในเดือนหนึ่งรุ่นเอานะครับ ลักษณะแล้วก็คือนะครับเพราะว่า มีไอ เขาเอิ่นขี่สูตรนะครับบ้านผม ติดน้ำใบนี้แล้วนะครับ ตัวใหญ่ตัวหนานะครับจนว่าได้ถอยมาไทยนะครับจังสิเบิดโตนะครับนี่ตัวใดอีกครับ แม่ขาวโบดนะครับ ตัวใดมักงัวขาวโบดตัวตัวนี้จักบาทก็ครับลืมถาม
ตัวนี้สามหมื่นแปดพันห้า
สามหมื่นแปดพันหาเนาะ ตัวขาวโบดนะครับ
ต้องหาเดือนกว่าตัว
ตัวนี้แม่ม่านนะครับผู้ใดหานะครับเอาไปกินน่องครับงัวแม่ขาวโบดนะครับถ้าทำงัวแดงนะครับจะได้ลูกแดงนะครับ ตัวนี้นะครับร้อยละเก้าสิบเก้านะครับได้สีแดงนะครับ ถ้าทับงัวแดงนะครับถ้าทับงัวขาวก็เป็นงัวขาวคือเก่านะครับ
ต้องหุ่นตันหาเดือนกว่า
ตัวนี้ท้องหุดตันนะครับหาเดือนกว่านะครับ ครับลักษณะดีนะครับ นี่งามครับงามครับนี่ครับงัวลักษณะงามครับ ดูกดีหนังดีนะครับว่า ยืนดีนะครับ ยืนงามนะครับซ้ำงัวประกวดนะครับ ตัวนี้ยักบาทครับ
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับคันสนใจนะครับ โทรมาเบอร์โทรเบอร์โทรยังครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
หกสอง
หกสอง
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สามนะครับห้อยยังครับ
ห้อยอุ้มมาสามารถครับ
ห้อยอุ้มอาสมาดเนาะนะครับ เอ่อมื้อนี้นะครับคลิปอาจจะสั้นแน่นะครับเพราะว่าผมได้ถ่ายในช่วงตลาดที่ไหว้แล้วนะครับ ก็คือเบิ่งข่าวๆซ้ำนี้ซะก่อนนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ จากลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ